ช็อก
แม่น้องชมพู่ร่ำไห้เปิดใจรอหย่าแฉผัวพาผู้หญิงนอนในบ้านเป็นปี
ช็อก
แม่น้องชมพู่ร่ำไห้เปิดใจรอหย่าแฉผัวพาผู้หญิงนอนในบ้านเป็นปีชีวิตเหลือแค่สดิ้งอุขณะที่พ่ออนามัยยอมรับผิดนอกใจขอโอกาสแก้ตัว วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม หกสิบเจ็ด นางสาวิตรีวงศรีชาแม่น้องชมพู่ออกมาพูดกลางไลฟ์สดทั้งน้ำตาผ่านช่อง YouTube แม่น้องชมพู่แฟมิลี่ซึ่งมีผู้ติดตาม หกจุดเก้าแปด หมื่นคนว่าขณะนี้ได้แยกทางกับสามีคือนายอนามัยวงศรีชาพ่อน้องชมพู่แล้วหลังมีคอมเมนต์เข้ามาต่อว่าแม่มากมายกล่าวหาว่าแม่นอกใจทั้งที่เรื่องจริงคือพ่อน้องชมพู่เองที่นอกใจทำให้
ครอบครัวมีปัญหา
ที่ต้องออกมาพูดเพื่อปกป้องตัวเองและลูกสาวก็คือน้องสดิ้งที่ตอนนี้แม่ให้สดิ้งมานอนกับแม่ที่บ้านทำห้องนอนให้เพราะอยู่ด้วยกันกับพ่อไม่ได้แล้ว อนามัยรู้ดีว่าทำอะไรเขาไม่ได้ต้องการคนรักหรือคู่ชีวิตเขาแค่ต้องการผู้หญิงเท่านั้นเป็นเหตุผลที่เคยจะแยกทางกันมาครั้งหนึ่งแต่ก็ให้โอกาสมาครั้งนี้ถือว่าตัดสินใจแยกทางแล้ว ลูกรู้ทุกอย่างรับไม่ไหวแล้วเราก็เป็นคนชั่วในสายตาคนอื่นทันทีแผลนี้คงหนักสุดแล้วหลงผิดหนึ่งปีเต็มตอนที่แม่จับได้ให้เขาพูดเองแล้วกันว่าเขาทำอะไรกับเราสองแม่ลูก นอกจากนี้นางสาวิตรีได้กล่าวตอบ เอฟ ซี ด้วยว่าอุถ้าผัวพี่นอกใจไปนอนกับคนอื่นพี่ยังเข้าใจพี่รับไหวไหมเอาผู้หญิงมานอนในบ้านหนูใจเย็นมากเป็นปีแล้วขณะเราทำงานงกงกอนามัยหยุดส่งอีโมจิร้องไห้ไปช่องต่างๆได้แล้ว ขณะที่นายอนามัยพ่อน้องชมพู่ได้พูดกลางไลฟ์สดในช่องของตัวเองว่ายอมรับผิดทุกอย่างยอมรับนอกใจจริงแต่ก่อนหน้าที่เคยทะเลาะกันบ่อยๆไม่เคยมีเรื่องมือที่สามหรือนอกใจเลยแค่ขับรถออกไปดื่มแอลกอฮอล์เมาก็จอดรถนอนเพิ่งจะมานอกใจครั้งล่าสุด อยากขอโอกาสเพื่อแก้ไขปรับปรุงตัวให้กลับมาเป็นครอบครัวกันเหมือนเดิมสัญญาว่าจะเลิกทำไม่ดีทุกอย่างและขอยอมรับผิดไว้แต่เพียงผู้เดียว พ่อแบมเผยหลังศาลตัดสินคดีชมพู่สบายใจขึ้นเลี้ยงวัวทำไร่เหมือนเดิม พ่อแบมบอกผ่านไปเกือบหนึ่งสัปดาห์หลังศาลตัดสินคดีชมพู่สบายใจมากขึ้นขณะที่บรรยากาศบ้านกกอกก็เริ่มดีขึ้นลดความเป็นยูทูบเบอร์กลับไปทำเกษตร นายวัชรินทร์กงแก่นเท้าหรือพ่อแบมชาวบ้านกกอกซึ่งเป็นพยานสำคัญในคดีน้องชมพู่วันนี้ได้ออกไปเลี้ยงวัวอยู่ที่นาตามวิถีชีวิตเดิมที่เคยเป็นมา โดยพ่อแบมบอกว่าผ่านไปเกือบหนึ่งสัปดาห์หลังจากที่ศาลมีคำตัดสินในคดีน้องชมพู่แล้วตัวเองก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติของชาวไร่ชาวนาอย่างวันนี้ก็พาวัวออกมากินหญ้าแล้วก็กำลังจะดูดน้ำเข้านาเพื่อให้ต้นหญ้าขึ้นเป็นอาหารสำหรับวัวที่เลี้ยงไว้ จากนั้นก็วางแผนจะปลูกข้าวโพดเพื่อสร้างอีกทางหนึ่ง ด้วย พ่อแบมบอกว่าถึงวันนี้รู้สึกสบายใจมากขึ้นแต่ยังมีความกังวลเล็กน้อยเรื่องความปลอดภัยกลัวจะมีคนมาหาเรื่องซึ่งก็ไม่ได้กระทบกับการใช้ชีวิตมากมายขณะที่ส่วนตัวมองว่าบรรยากาศที่บ้านกกอกเริ่มดีขึ้นตามลำดับหลังเรื่องทางคดีมีความชัดเจนชาวบ้านตอนนี้ก็พากันออกไปไร่ไปสวนเหมือนที่เคยทำไม่ได้ยึดติดอยู่กับการถ่ายทำคอนเทนต์เป็นยูทูบเบอร์เหมือนก่อนหน้านี้แล้วโดยก็ถือเป็นเรื่องที่ดีที่ชาวบ้านในพื้นที่กลับมาใช้ชีวิตตามวิถีเดิมซึ่งตัวเองเห็นแล้วก็ดีใจ และเชื่อว่าในอนาคตอันใกล้หมู่บ้านจะกลับมามีความรักและสามัคคีเหมือนเดิม